ชื่อเพชรนะครับ
ครับ
ก็เป็น เจ้าของสองคนนี้
สองคนนี้ครับ
มิมี่กับตังตัง
ครับผม อันนี้ที่บ้านบ้านไร่นี่คือทำขึ้นมาแบบเป็นรีสอร์ททำขึ้นมาเพื่อ ตอนแรกคือทำไอเดียจากหมาป่ะครับหรือว่าทำจาก
เราเริ่มจากครอบครัวก่อนครับ
เริ่มจาก ครับครอบครัว
ทำเป็น คุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆมาเดินป่า
อ่า
เสร็จแล้วเราก็ บ้านสองใบมาเราก็เริ่มรับน้องหมา แล้วก็จริงจังกับการรับน้องหมา
แล้วนี่
อันนี้
ตังตังนี่กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
ตังตังเจ็ดขวบหกเดือน
เจ็ดขวบหกเดือน
อันนี้ก็เป็นคนแรกของบ้านไร่เรา และเป็นคนที่ พาเดินป่า ก็เลยน่าจะเริ่มมีคนเห็น
เออก็เลยเป็น
เป็น
เขาเป็นเหมือนหัวหน้าหัวหน้าคณะเดินป่าอย่างเงี้ย
ใช่ คนนั้นคณะที่พาวิ่งแล้วก็หาย
และอีกคนนะครับ
อีกคนชื่อมีมี่สีน้ำตาล เราอยากได้ไกด์น้องหมา
เขามีความสำคัญยังไงกับกับกับเราอะไรเงี้ย
ตังๆอ่ะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของ ที่คือเราก็เลี้ยงเขาเหมือนลูกใช่ไหม
ครับ
งั้นกิจกรรมทุกอย่างก็จะ ทำพาเขาทำทุกอย่างครับ สองคนก็คือมัสคอตของบ้านไร่เลย
อืมพอผมกลับไปใช่ไหมผมก็บอกเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังว่าอันเนี้ยมันเป็นรีสอร์ทหมาที่คนพักได้ <laughs> ไม่ใช่รีสอร์ทคน
เราแค่อยากให้เด็กมาออกกำลังกาย เวลาเด็กเดินป่าสังเกตเด็กหน้าจะยิ้มตา
อืม ใช่
ตานี่เป็นประกายเลย
ใช่มีความสุข
แล้วสังเกตจะ